คุณผู้ชมทันคุณทูนหิรัญทรัพย์ไหมเพราะว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งนี่คือเขาดังมากเป็นพระเอกคู่ขวัญกับคุณจารุณีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นยุคใหม่ๆเนี่ยไม่น่าจะทันแล้วแหละมันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อวานค่ะโอ้มีเรื่องแล้วระหว่างวัยรุ่นวัยสิบเจ็ดกับคุณทูนโอ้โหชกกันจนแตกเลยนะคะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยค่ะ กล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นภาพนะลูกศรเราชี้ให้แล้วฝั่งคู่กรณีที่เห็นสองคนนั้นเป็นวัยรุ่นคนที่มีเรื่องกับคุณทูนนี่คืออายุสิบเจ็ดนะคะและนี่ค่ะลูกศรสีส้มๆนะคุณทูนคุณผู้ชมคุณทูนอายุหกสิบเก้าปีแล้วนะ จังหวะที่เถียงกับวัยรุ่นสิบเจ็ดปีแล้วก็ต่อยกันนี่เกิดขึ้นที่ตลาดคลองถมค่ะเมื่อวานสักตอนบ่ายสามกว่าๆหลังจากนั้นตอนเย็นนี่ก็เป็นข่าวเลยนะคะพอเกิดเรื่องปั๊บเนี่ยตำรวจสน.พลับพลาชัยหนึ่งก็มาระงับเหตุสองฝ่ายนี่ก็ยังเถียงกันไม่เลิกค่ะต่างฝ่ายก็ต่างแจ้งความก็อ้างว่าโดนทำร้ายก่อนฟังทีนี้ฟังฝั่งคุณทูนบ้างเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะไปซื้อของแล้วก็มีคนมาทักก็เห็นว่าคุณทูนเป็นดาราไงแล้วคนที่มาทักนั้นน่ะไปถามวัยรุ่นวัยสิบเจ็ดว่าเนี่ยรู้จักหรือเปล่าฝั่งวัยรุ่นเขาก็บอกว่าไม่รู้จักแล้วลักษณะก็คือพูดจาไม่ดีคุณทูนเลยเตือนไปว่าพูดจาให้ดีๆหน่อยทำงานบริการน่ะแล้วก็เลยกลายเป็นมีปากเสียงกันหลังจากนั้นก็โดนชกที่แก้มแล้วก็เบ้าตาขวาค่ะคือมันเป็นข้างที่มีปัญหาเรื่องการมองเห็นอยู่ด้วยไงซึ่งคุณทูนบอกนะว่าไม่ได้ผลักก่อนแต่แค่ดันฝั่งวัยรุ่นวัยสิบเจ็ดไม่ให้ประชิดตัวค่ะ
แต่ในฐานะที่ว่าเป็นคนที่อยู่ในสังคมเดียวกันเราก็อยากจะ
ดีหน่อย
ให้ให้ อบรมอะอบรมว่าชกมาชกผมก็เสียหลักเลย เด็กมันอายุสิบเจ็ดสิบแปดนะเราอายุนะเจ็ดสิบแล้วชกชกครั้งแรกแล้วก็
เข้าไปตรงไหนบ้างฮะ
เนี่ยตรงตรงตรงตาครับ
ครับเราเรามีการลุมอะไรไหม
ก็ก็สองลุมหนึ่ง
เรามีการไปผลักเขาก่อนหรือเปล่าหรือว่าเขายังไง
มันมันไม่ไม่ได้เชิงผลักครับมันเป็นเมื่อดันในเมื่อเราเราเดินเข้าไปหาแล้วก็มันเขาก็ใกล้ชิดกัน
เข้ามาชิดเข้ามา
มันเป็นสัญชาตญาณที่เราก็ต้อง
ดันให้ออกไป
ต้องดันให้ออกไปก่อนตรงนี้
ฟังฝั่งคุณทูนไปแล้วฟังฝั่งวัยรุ่นวัยสิบเจ็ดปีหน่อยนะคะเขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนะกำลังขายของอยู่
แว่นแตกว่าเนี่ย มาก่อนเลยมาก่อน
แล้วก็คุณทูนเนี่ยซื้อของอยู่ร้านข้างๆเจ้าของร้านข้างๆก็บอกบอกว่าคนนี้เป็นดาราแล้วก็มาถามวัยรุ่นนะว่ารู้จักไหมซึ่งผมก็ตอบไปว่าผมไม่รู้จักหลังจากนั้นคือคุณทูนก็เดินมาถามว่าใครเป็นคนพูดพูดแบบนี้ระวังอายุสั้นนะซึ่งผมอ่ะไม่ได้ตอบโต้อะไรหลังจากนั้นน่ะเขายังพูดมาอีกหลายอย่างผมอ่ะไม่อยากคุยด้วยจังหวะนั้นผมยกมือแต่ผมไม่ได้พูดว่าขอโทษคือยกมือไหว้นะแต่ไม่ได้พูดว่าขอโทษตอนที่จะเดินออกไปอ่ะก็โดนกระแทกตัวใส่แล้วก็กระชากแขนเสื้อหลังจากนั้นก็โดนผลักสะดุดล้มพอลุกได้เนี่ยก็ต่อยสวนไปสองสามทีแล้ววัยรุ่นก็บอกว่าทำไปเพราะป้องกันตัวค่ะ
พอผมลุกพอผมล้มไงลุกขึ้ มาผม
ไหมเราบอกไม่รู้จักแต่แต่กลับถูกว่าไม่รู้จักไม่รู้จักระวังจะสั้น
ใช่ครับ เออ เขาเออใช่ไม่รู้จักก็เงียบปากไปอย่างนั้นเลยครับ
คือผู้หญิงคนพูดแฟนเป็นคนพูดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ไม่รู้จักก็ไม่ต้องพูดเนี่ยครับ
หลังจากนั้นก็
แต่เราก็ยืนยันนะว่าเราแค่ทำร้ายเขาแค่สามทีต่อย
ป้องกันไม่เกินครับป้องกันตัวดีกว่าใช่ครับ
อ๋อป้องกันเอาหน้าอกมากระแทกอ่า
ทีนี้ ใช่ครับ ผมจะเดินหนีครับพอผมจะเดินพอผมจะเดินหนีเขากระชากผมไว้ครับ
อ่าฮะ
อ่ากระชาก
กระชากกี่ครั้ง
สองครั้งครับ แล้วก็ผลักหนึ่งครั้งครับ
ผลักหนึ่งครั้งจนทำให้เรา
ล้ม
ล้มลง
ใช่ครับ
หลังจากที่เราล้มเราทำไงต่อ
ลุกขึ้นมาผมก็ต่อยเขาไปครับ
คุณผู้ชมได้ฟังทั้งสองฝ่ายคุณผู้ชมเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดคิดเห็นยังไงคะส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจสน.พลับพลาชัยหนึ่งก็มีการสอบปากคำทั้งฝั่งคุณทูนแล้วก็วัยรุ่นวัยสิบเจ็ดให้ทำใบส่งตัวให้ไปพบแพทย์ตรวจร่างกายให้มีใบรับรองออกมาทีนี้พอผลตรวจร่างกายออกมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเรียกทั้งสองฝ่ายมาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อนจะแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะคะ